เนี่ยคนมาถามเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างสุขภาพพี่ปั๊บเป็นยังไงบ้าง
อา อันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือเครียดเกินไป
เนี่ยพี่ปั๊บบอกเตยเสียงดังให้พี่ปั๊บเสียงดัง
โทษๆๆอันนี้คือเครียดเกินไปเพราะว่า ตอนนั้นน่ะที่ผมต้องร้องเพลง5วันน่ะผมก็กลัวว่าเวลาผมจะรับประทานอะไรกินอะไรไปแล้วมันจะแบบไปทำให้คออะมันแบบฝืดแล้วมันร้องเพลงได้ไม่ถนัด ก็เลยงดอะไรที่มันดูเค็มๆมันๆไปหมดเลยช่วงนั้นน่ะแถมกินข้าวน้อยลงเพราะว่าลืมกิน
ใช
มันก็เลยทำให้ร่างกายเกิดความเครียด
่ ใช่
พอเกิดความเครียดปุ๊บ ปริมาณโซเดียมในร่างกายก็ไม่สมดุล ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยแต่จริงๆผมมึนหัวอย่างงี้มาประมาณแบบ 3-4 วันที่เล่นคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่
ก็เป็นวิทยาทานตัวผมเองก็หลังจากนั้นก็เลย กินเค็มแม่งเลย <chuckles> ก็นั่นแหละครับอย่าก็คือผมก็ได้บทเรียนด้วยว่าอย่าเครียดกับตัวเองเกินไปบางทีก็ต้องหย่อนกับตัวเองบ้าง
เนี่ยวันที่4พี่ปั๊บดื่มน้ำเพราะวันนั้นน่ะพี่ปั๊บมีปัญหาแล้ว
วันที่ 4ผมกินน้ำเยอะมาก
มีปัญหาแล้วทุกคนแล้วก็ เหมือน ยิ่งพอมีปัญหาแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนคอแห้งก็เลยเริ่มดื่มน้ำเยอะโดยที่เราไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีเหตุการณ์โซเดียมต่ำเพราะเอาจริงๆเรื่องโภชนาการอะ
ใช่ อืม
สำคัญมากอันนี้ทำให้เตยรู้สึกว่าเราต้องกลับมาใส่ใจเรื่องโภชนาการถ้าเกิดมีคอนเสิร์ตรอบต่อไป